สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ชาวรักการปลูกทุกท่านทุกคนนะคะ มาอีกแล้วจ้า ฝนมาอีกแล้ว นี่ค่ะพามาดู มะเดื่อฝรั่งอิรักกี้ต้นนี้นะคะ นี่แตกยอดออกผล สวยๆเลยค่ะ ยอดสวยๆเลยเห็นไหมคะ ติดยอดออกผลมาให้อีกแล้วนะคะ ใบงามมากๆเลยค่ะ เห็นไหม กำลังติดลูกนะคะ ทุกกิ่งเลย สวยๆเลยค่ะ ใบสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ถ้าเราได้ปรุงดินนะคะ ด้วย หญ้าแห้งใบไม้แห้งนะคะ แล้วก็ เศษอาหารที่เราหมักแล้วนะคะ ทั้งเนื้อทั้งน้ำเลยค่ะ ก็หมักลงไปนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ วันเนาะ เราก็จะได้ดินที่ดีมากๆนะคะ พอปลูกเสร็จเราก็นำหญ้าแห้ง ใครมีฟางก็ได้นะคะ ฟางข้าว แต่น้อยไม่มีฟาง น้อยใช้หญ้าแห้งนะคะ คลุม นี่นะคะ คลุมหญ้าแห้งเอาไว้อีกรอบนึงนะคะ แบบนี้แจ๋วเลยค่ะ ต้นไม้ชอบนะคะ เจริญเติบโตได้ดีนะคะสำหรับ ต้นไม้ทุกชนิดเลยนะคะ ที่ เราต้องการที่จะ เก็บเกี่ยวผลผลิตในระยะยาวนะคะ เพื่อนๆก็ลองหมักดิน ในล้อรถยนต์หรือในวงบ่อซีเมนต์ให้นานๆหน่อยแบบนี้ดูนะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีสักเม็ดเลยนะคะ นะ เราปลูกแบบอินทรีย์นะคะ เราก็จะได้กินผักปลอดสารพิษโดยแท้เลยนะคะ ถ้าเราปลูกแบบ ปลอดสารแบบนี้เขาเรียกว่าปลูกแบบแบบ ปลูกแบบอินทรีย์ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ปลูกแบบปลอดสาร การปลูกแบบปลอดสารก็คือการใช้ปุ๋ยเคมีใช่ไหมคะ ใช้ปุ๋ยเคมีได้เนาะ แต่ว่าไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ปลูกแบบปลอดสาร ก็คือเอ่อใช้ยาฆ่าแมลงได้ แต่ว่าต้องรอระยะเวลา ให้ครบตามกำหนด เวลาของยาชนิดนั้นๆใช่ไหมคะ ถึงจะเรียกว่าผักปลอดสาร แต่ว่าถ้าปลูกแบบอินทรีย์ก็คือ ไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็อาศัยการ ดูแลนะคะ ปรุงดิน นะคะให้ดีนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นไม้ได้แข็งแรงและสมบูรณ์จากแร่ธาตุอาหารที่เราปรุงมานะคะ ในครั้งแรกเลยนะคะ ปรุงครั้งแรกแล้วไม่ต้องทำอะไรอีกเลยนะคะ ดินในล้อรถยนต์นี้ นะคะ ส่วนทางใบเราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะคะ ถ้าฝนไม่ตกก็รดน้ำเฉพาะโคนนะคะ ก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ น้ำหมักเศษอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เลือกเอาที่เรามีเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเขาจะเค็มไป เพราะว่า ในนี้ก็มีสารอาหารครบถ้วนอยู่แล้วนะคะ วันนี้พามาชมสั้นๆนะคะสำหรับมะเดื่ออิรักกี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ